สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก่อนอื่นเลยคนที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ชอบการ ดูดวงชอบ Random ชอบดู pick a card นะคะ ไม่ว่าจะเป็น คนที่มีความเชื่อสายมูต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศทวีปเอเชียทวีปยุโรปทุกท่านนะคะ อย่างไรฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เช่นเคยจะมาทำ Random เกี่ยวกับเรื่องความรักนี่แหละนะคะ หัวข้อที่จะทำก็คือ อัปเดต ความรู้สึกของเขาคนนั้นวันนี้วินาทีนี้ อัปเดตความรู้สึก ของเขาคนนั้นวันนี้วินาทีนี้นะคะ คนนั้นคือใครอ่ะ คนนั้นอาจจะเป็นคนที่คุณรัก คนที่คุณชอบ คนที่คุณกำลังหลงไหลอยู่ คนที่เคยผูกพันหรือเป็นแฟนคุณ นะคะ คนที่เคยใช้ชีวิตร่วมกันนี่แหละนะคะ มาฟังกันนะเป็นอย่างไรนะ โอเคค่ะ จงใช้นะคะ ทุกๆครั้งอาจารย์จะบอกว่าจงใช้วิจารณญาณในการรับชม จงใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะ Random เนี่ยมันจะมีทั้งตรงใจหรือไม่ตรงใจใครเลยก็ได้นะคะ มีทั้งตรงใจหรือไม่ตรงใจใครเลยก็ได้นะคะ ใช้วิจารณญาณนะคะ แล้วแต่ความชอบ แล้วแต่ความเชื่อนะคะ โอเคค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกันให้พลังงานจักรวาลนะคะ พลังงานออร่า พลังงานแสงสีเสียงนะคะ ทุกๆอย่างนะคะ พลังงานความดีนะคะ ให้อยู่ในไพ่ยิปซีสำรับนี้นะ ขออนุญาตสับก่อนเนาะ อาจารย์จะใช้ไพ่ยิปซีสำรับนี้นะคะ ในการ Random ให้คุณฟังนะคะ เรามาเช็คพลังงานของคุณก่อน พลังงานความรักของคุณวันนี้เป็นอย่างไร พลังงานความดี พลังงานความรักเป็นยังไงเนาะ โอเคค่ะ มา คุณเป็นพลังงานบวกนะ ตอนนี้วินาทีนี้คุณมีพลังงานบวก คุณมีความคิดที่มีไอเดียเก่ง สามารถเก่ง ฉลาด ปราดเปรื่อง เห็นไหม เป็นคนที่ มันผ่านมาหมดแล้วอะไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ ความร้อน ความหนาว ความเย็น คุณผ่านมาหมดแล้วอะคุณใช้สติปัญญา ตรงนี้คือเหมือนเป็นบุคคลตาที่สาม เป็นคนที่มีเซนส์ เป็นคนที่มีปัญญา วันนี้ สิ่งที่มันสะดุดหรือติดขัดเกี่ยวกับเรื่องงานอะนะ คุณเชื่อไหม คุณจะผ่านและสำเร็จ อะไรที่มันสะดุด อะไรที่มันขัดแข้งขัดขาคุณนะ คุณใช้สตินะ คุณสำเร็จ คนที่เข้ามาดูนะ วันนี้คุณสำเร็จนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องเงินนะ เพราะคุณมีพลังงานโดดเด่นมากเลย ออร่าของคุณมันเปล่งประกายมากนะคะ ใบหน้าคุณอิ่มเอมใจ แค่คุณหลับตาปิ้งเดียวเงี้ยนะ คุณจะรู้ทันทีว่าคุณจะต้องทำอะไร1ไป2 2ไปถึง10เลยนะ คุณเรียงลำดับ การทำงาน การใช้ชีวิตของคุณได้ คุณใช้สติ คุณใช้ปัญญา เพิ่งไปปฏิบัติธรรมมาด้วยเนี่ย นะ ถ้าเชื่อเรื่องตาที่สามอ่ะ มันก็จะมีเนาะความเชื่อเนาะเนี่ยคุณสามารถที่จะ มีเซนส์คิด เวลาคุณจะคุยงานหรือดีลงานกับคนเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะมองการไกลหรือมองออกว่าคนเนี้ยเขาจะมาในรูปแบบไหน ฉะนั้นคุณค่อนข้างเก่งและโดดเด่นในตอนนี้ เพราะคุณใจเย็นลง ใจเย็น มีความเชื่อศรัทธา นะคะ คุณใจเย็น มีความเชื่อและศรัทธาในตัวเอง คุณเชื่อมั่นในตัวเอง ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ที่แล้วคุณอาจจะมีพลังงานที่มันถดถอยบ้าง แต่วันนี้ตอนนี้วินาทีนี้พลังงานคุณโดดเด่นมาก ไม่ว่าจะมีอะไรก็ตาม ฝนแดดคุณไม่ มันไม่ทำให้คุณ รู้สึกว่าสิ่งที่คุณจะทำเนี่ยมันเป็นกำแพงในชีวิตคุณเลย นะ ก็มาสิครับอะไรอย่างเงี้ยคุณพร้อมปะทะคุณพร้อมปะทุในสิ่งที่คุณมีนะคะ โปรเจกต์กำลังที่คุณกำลังคิดที่คุณกำลังจะทำเนี่ยไอเดียที่คุณกำลังจะทำเนี่ยหรือว่าจะลงทุนทำอะไรอะช่วงนี้ทำได้นะ ขออีกคืออาจารย์เนี่ยจะ random นะคะความรู้สึกของคุณหรือพลังงานคุณ3ใบนี่ไงเนี่ยคุณเริ่มจากเล็กๆน้อยๆคุณเริ่มจาก สิ่งที่มันเล็กๆอะ เหมือนคุณหว่านพืชอะแล้วกำลังหวังผลอยู่คุณกำลังนั่งคิดคุณคิด ว่าคุณกำลังจะทำอะไรดีคุณชะลอไว้ก่อนคิดไว้ก่อนนะคุณคิดคุณชะลอไว้ก่อนก่อนหน้านั้นคุณชะลอคุณคิดแหละว่าคุณจะทำอะไรดีกับตัวคุณเอง นะฉะนั้น สิ่งที่มันกำลังจะเกิดสิ่งที่มันกำลังจะเกิดกับคุณในช่วงที่ คุณจะเจอตอนเนี้ย จากไพ่2ใบเนี่ยขยายตรงเนี้ยคุณจะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะคะ อะไรที่มันสะดุดอะไรที่มันติดขัดนะคะคุณใช้ธรรมะคุณใช้ความนิ่งคุณใช้สติคุณใช้ สิ่งที่คุณเคยเจอเนี่ยเป็นครูเตือนสอนใจคุณมีครูบาอาจารย์ดีคุณมีครอบครัวที่ดีสังคมที่ดีเพื่อนที่ดีคุณเหมือนแบบช่วงนี้คุณก็จะรักครอบครัวเยอะพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงอย่างเงี้ยคุณจะสนิทกับเขาแล้วคุณก็จะให้ความสำคัญของเขาค่อนข้างเยอะเพราะว่าที่ผ่านมาคุณก็ไม่ค่อยได้แบบ ไปปฏิสัมพันธ์ไปอะไรกับเขาอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้คุณจะเหมือนรักเพื่อนเป็นพิเศษเพื่อนจะชวนไปกินข้าวไปดูหนังไปฟังเพลงหรือไปทำเล็บทำผมหรือไปนวดสปาอะไรเงี้ยเพื่อนจะชวนไปช่วงนี้เขาเหมือนแบบ อย่าบอกว่าเป็นเรื่องความรัก <laughs> มันเป็นแบบช่วงที่เหมือนแบบได้พบปะผู้คนได้ติดต่อประสานงานอาจจะได้มีการดีลหรือได้เดินทางไปต่างประเทศศึกษาดูงานต่างประเทศต่างจังหวัดมีการประชุมสัมมนา โปรเจกต์ใหม่ๆทำธุรกิจร่วมกับเพื่อนนะคะ ช่วงนี้นะมี plan ที่จะทำร่วมกัน นะคะ ฉะนั้นสิ่งที่มันกำลังจะเกิดสิ่งที่มันกำลังจะทำอยู่ตอนเนี้ยคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ เพียงใช้สมาธิหรือสตินะ เพราะพลังงานคุณค่อนข้างดีมากเห็นไหม คุณอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับเพื่อนก็ได้ หรือเพื่อนอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณ คนในครอบครัวนะคะ คุณหยิบยื่นความต้องการคุณหยิบยื่นความรักให้กับคนในครอบครัวหรือคนในองค์กรของคุณ เพราะพลังงานของคุณตอนนี้คุณมีเหตุและผลและมีปัจจัยที่มันจะเกิด คุณรู้แหละว่าถ้าเหตุผลมันเกิดจากอะไรปัจจัยที่มันจะเกิดสาเหตุอะไรเงี้ย คุณจะเรียงลำดับได้แล้วคุณจะนิ่งใช้ความนิ่ง เป็นภาวะการเป็นผู้นำของครอบครัว เป็นภาวะผู้นำของพ่อแม่ เป็นภาวะผู้นำของญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงกัลยาณมิตร แม้กระทั่งแฟน เงินจะวิ่งเข้ากระเป๋าคุณนะคะ ถ้าคุณคิดถึงเงิน หรือคุณคิดไอเดียอะไรต่างๆ ที่คุณจะลงทุนทำอะไรสักอย่างเนี่ยเงินจะมานะคะคุณสิ่งที่คุณกำลังติดขัดเรื่องเงินอยู่ตอนเนี้ยวันเนี้ยตอนเนี้ยจะมีคนมาช่วย อาจจะเป็นเพื่อนคุณถ้าคุณคุยกับเขาดีๆดีลกับเขาดีๆเนาะโอเคค่ะ เป็นพลังงานที่ บวก เป็นขั้วบวก ใครเจอคุณวันนี้โชคดี นะใครเจอคนวันนั้นโชคดีอ่ะเรามาส่อง คนรักของคุณดีกว่า อัปเดตคนรักของคุณดีกว่าว่าเป็นยังไง คนรักของคุณอาจจะเป็นคนที่กำลังคุยอยู่นี้แหละนะคะ หรือคนที่กำลังทะเลาะกันอยู่ตอนนี้ <laughs> มีคนบอกหลายๆคนอาจารย์รู้ได้ไง อาจารย์มีตาทิพย์หรือตาที่สามหรือเปล่า ก็ใช่ อัปเดตมาอัปเดตหน่อย มาส่องใจหน่อย มาอยากรู้อยากเห็นเรื่องเขาหน่อยว่าเป็นยังไงเนาะ ความรู้สึกวันนี้เนาะ นะคะ เขาคนนั้นเป็นใคร อาจารย์จะใช้ เขาคนนั้นเป็นใคร เขาคนนั้นเป็นคนตรงมาก เป็นคนที่ปากแซบเป็นคนตรง เป็นคนที่พูดตรง เป็นคนที่ฝานภาษาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ justice ก็คือเป็นคนที่เที่ยงตรง เป็นคนที่จริงจังกับชีวิต เป็นคนที่ไม่ปล่อยปละละเลยกับชีวิตเลย บางครั้ง ช่วงระยะเวลาที่คุณอยู่กับเขาเนี่ยมันเป็นความที่เบื่อหน่ายเนาะ <laughs> ทำไมคนนี้มันเป็นคนตรงจังวะอะไรอย่างเงี้ยทำไมแบบไม่อ่อนโยนทำไมไม่ไอ้นี่บ้างนะคะ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียกับคนคนนี้นะ คนนี้เป็นคนตรง เป็นคนตรงฉินนะคะ เป็นทหารก็ได้ตำรวจก็ได้หรืออัยการผู้พิพากษา เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารค่อนข้างเยอะ เป็นคนที่ใช้ความคิดหรือใช้สมองเยอะ เป็นคนที่อยู่ในองค์กรเยอะ เป็นคนตรง แต่ก็แอบมีความเจ้าชู้เบาๆ เป็นคนที่เจ้าชู้เงียบมาก ถ้าไม่จับได้จะไม่ยอมรับ เป็นคนที่หล่อ smart เท่สูง ยาว จมูกโด่ง ตาคม ถ้าเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงนี่สวยมีออร่าเลยแหละนะคะ คนของคุณเนี่ย เขาคนนั้นเนี่ย นะ ตอนนี้เขากำลังครุ่นคิดเกี่ยวกับ งานเขาเยอะมาก เพราะเขาเป็นคนตรง เขาอาจจะมีเรื่องให้คิดและตัดสินใจเยอะมากในใจเขาเป็นคนที่ไม่ได้คิด passion เดียวนะ เขามีหลาย step ในการคิด คุณอาจจะเป็นคนคิดสบายๆสบายๆแต่เขาเป็นคนค่อนข้างคิดเยอะนะคะ คนที่คุณกำลังคุย คนที่คุณมีความสัมพันธ์เนี่ย อยู่แดนไกลด้วยไหม มาดูซิว่าเขาอยู่แดนไกลด้วยไหม เขาอยู่ที่ไหนเนาะ คนคนนี้นะ คนคนนี้นะ โอ้ คนคนนี้ The Sun The Sun ก็คือเป็นคนที่มีสมองสติปัญญาปราดเปรื่องนะคะ บางอารมณ์ก็เป็นเด็กเหมือนกัน บางอารมณ์ก็เป็นผู้ใหญ่นะคะ มีออร่าพลังงานเหมือนคุณเลย มีความคิดความอ่านดีเหมือนกัน เพราะว่าเอาง่ายๆ คุณชอบคนที่มีสติปัญญาที่ดี ภาวะการเป็นผู้นำได้ คนนี้เป็นให้คุณได้นะคะ เป็นทุกอย่างให้คุณได้ แต่เขาเป็นคนที่ตรงและเครียด ค่อนข้างเครียดเกินไป เขาเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศ ผิวขาว จมูกโด่ง อาจจะเป็นฝรั่งนะคะ ผมทอง อาจจะเป็นคนจีน ญี่ปุ่น เกาหลีก็ได้ แต่ทำงานเกี่ยวกับองค์กรใหญ่นะคะ ตลาดหลักทรัพย์ก็ได้ หรือดีลงานอะไรแบบเนี้ยนะคะ โอเคนะ เขาคนนี้เป็นคนที่ The Sun พบปะผู้คนเจอคนเยอะเหมือนคุณ เลข1กับเลข9รวมกันเป็น10 ก็เหมือนแบบ Wheel of Fortune ชอบความสันโดษ ชอบความเป็นคนที่มีอิสระ ชอบความที่มันรู้สึกธรรมชาติอย่างเงี้ย เขาจะชอบรอยยิ้มของคุณ ชอบอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบ อะไรที่มันน่ารักน่ารักมุ้งมิ้งอ่ะ เขาชอบคนน่ารักนะ ส่วนตัวคนคนนี้นะ ชอบคนน่ารัก ชอบคนออดอ้อน ชอบคนหวานหวานนิดนึง ไม่ชอบคนแข็ง เพราะเขาเป็นคนแข็งแล้วไง เขาชอบให้คุณง้อเขา อะไรแบบนี้นะคะ วันนี้เขาพยายามรวบรวมพลังงานของเขาที่มีอ่ะ เพื่อไปดีลงานหรือเจองานอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาก็อาจจะมีงานที่มาสะดุดขัดแข้งขัดขาเขาอยู่ เพราะเขาเป็นคนตรงอ่ะ อาจจะมีศัตรูในที่ทำงานก็ได้นะคะ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงาน อย่างเงี้ย เขาเป็นแบบนี้พลังงานของเขา เขาก็พลังงานถดถอยเหมือนกันเนาะ แต่ว่าเขาใช้พลังงานที่มันมีอยู่อ่ะ คือความคิดความอ่านที่มันดีอ่ะ เพราะว่าการเป็นผู้นำหรือว่าอะไรเงี้ย เขาจะไม่ยอมอ่อนข้อให้ใครหรอกคนคนนี้นะ โอเค รวมๆแล้วเขาเป็นคนตรงจริงใจ เจ้าชู้มันก็เจ้าชู้แหละ <laughs> บางคนอยู่กับแฟนเนี่ย จับได้แฟนหลายรอบแต่มันก็ตีมึน หน้ามึน หน้ามึนก็เข้ามากอดคุณ อะไรแบบเนี้ย มันก็มีนะ ผู้หญิงผู้ชายประเภทมึนๆน่ะ เหมือนแบบจับได้แล้วทำเป็นมึนเก๋ไก่สไลเดอร์ไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเคเนาะ อย่าเครียดนะ อัปเดตความรู้สึกของเขาต่อวินาทีนี้เนาะ ความรู้สึกของเขาที่มีให้คุณเนี่ย เขามีความรักให้คุณ เอามาดูก่อนนะ ตรงไม่ตรงอย่างไรใช้วิจารณญาณนะ ความรักที่เขาไม่ให้คุณเจาะจงเฉพาะความรักที่มีให้คุณก่อนนะ โอเคค่ะ ความรักที่เขามีให้คุณแน่นอน แต่ plus เขาชอบความตื่นเต้น เขาชอบความเร้าใจ เขาชอบอะไรแปลกๆใหม่ๆจากตัวคุณนะคะ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงคุณใส่ใจรายละเอียดเขาว่า คุณใส่ใจเขาอะแม้กระทั่งเสื้อผ้าหน้าผมของเขาอะ คนที่กำลังคบกันคนที่กำลังคุยกันคุณจะใส่ใจรายละเอียดเขามากนะคะแม้กระทั่งท่านั่งท่ายืนคำพูดคุณจะให้ความสำคัญของเขากับเขาอะเขารู้สึกประหลาดและประทับใจแปลก อันดับต้นเลยแปลกก่อนประหลาดและประทับใจทำไมคุณแบบ ใส่ใจเขาได้ขนาดนี้ทำไมคุณรู้สึกว่าคุณให้ความสำคัญเขาได้ขนาดนี้ซึ่งเขาไม่ได้เคยได้รับอะไรแบบนี้จากใครเลยนะคะพอเขาไม่ได้รับแล้วเขาไม่ได้รับจากคุณเขารู้สึกว้าวอบอุ่นจังเลยอะประทับใจจังเลยอะทำไมคุณรู้สึกว่าเป็นคนที่คุณดูเหมือนคนที่แบบสปอยง่ายๆสบายๆแต่ลึกๆแล้วคุณเป็นคนที่ ละเอียด ถี่ถ้วนไม่พูดเยอะ แต่คุณจะใช้ข้อความ ในการที่บอกเขาหรือความรู้สึกในใจที่บอกเขาการกระทำแม้กระทั่งคู่สามีภรรยากันคุณใส่ใจรายละเอียดของเขามันทำให้คุณและเขาอะมันเหมือนแบบทะเลาะกันคุณก็กลับหวนกลับมาดีกันและเขาหลงไหลในตัวคุณมากนะ Temperance ก็คือการเปลี่ยนแปลงเขากลัวที่จะเสียคุณไปด้วยนะคะคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะจริงๆในสายตาเขาแต่บางทีเขาแบบเก๊กฟอร์มเก๊กหล่อเก๊กสวยอยู่เขาก็จะเหมือนไม่พูดออกไปว่าเขารู้อยู่แล้วยังไงคุณก็ต้องอยู่กับเขาอยู่แล้วฉะนั้นเขากลัวคุณเขาหึงคุณนะบางอารมณ์บาง feel ที่คุณเป็นเหมือนแบบเจอผู้คนเยอะๆแน่นอนคุณมีพลังงานเยอะคุณทำงานเกี่ยวกับองค์กรใหญ่ๆคุณก็ต้องเจอคนเยอะเจอเพื่อนร่วมงานที่อายุน้อยกว่าเจอคนที่อายุมากกว่าเนี่ยคุณจะโดดเด่นมากช่วงนี้ฉะนั้นเขาก็แอบเฝ้ามองคุณเหมือนกันนะบางคนเนี่ยอยู่ในองค์กรเดียวกันเนี่ยชอบกันเอง สายตา spark กันหึงกันเองก็มีคุณชอบเขาเขาชอบคุณแต่ไม่ได้เปิดใจกันอะไรแบบเนี้ยนะเขากลัวคุณที่จะมีคนอื่นนะนั่งคุณคิดอยู่ความรู้สึกเขาแบบ ตอนเนี้ยวินาทีเนี้ยคือจริงๆอะปกติทุกเช้าใช่ไหมคุณจะส่งข้อความไปก่อนเขาสวัสดีอาจจะเป็นรูปการ์ตูนเล็กๆโมจิเล็กๆอีโมจิหรือรูปหัวใจให้เขารู้ก่อนนะคะเพราะว่าคุณกับเขาอาจจะอยู่ต่างประเทศอาจจะติดต่อกันค่อนข้างยากนิดนึงอะไรแบบเนี้ยแต่คุณจะส่งไปเขาก็จะรู้สึกยิ้มยิ้มในมุมปากแล้ววันนี้ตอนนี้วินาทีเนี้ยเขาก็กำลังรออีโมจิจากคุณเหมือนกันหรือข้อความหวานๆอะไรจากคุณเหมือนกันนะคนนี้เป็นคนที่ชอบความโรแมนติกชอบกลิ่นหอมน้ำหอมของคุณนะคะ ชอบการแต่งเสื้อผ้าสไตล์ของคุณชอบความเซ็กซี่ในตัวคุณคุณไม่ต้องแต่งตัวเยอะคุณไม่ต้องประโคมอะไรเยอะคุณไม่ต้องแต่งหน้าเขาชอบเป็นธรรมชาติของคุณ เขารู้สึกคิดถึงเขารู้สึกหลงไหล เขารู้สึกชอบใจเขารู้สึกแบบ ประทับใจในตัวคุณจังเลยอะ หลงคุณเป็นพิเศษเนาะ เอาแหละนะคะช่วงนี้นะสำหรับคนที่กำลังคบกันหรือคุยกันเขาหลงไหลคุณนะตอนนี้นะอ่ะมาดูสำหรับคนที่ เหมือนความรักของคุณน่ะ เพิ่งเลิกกันไป เนี่ย หรือไม่ได้คุยกันเนี่ยความรู้สึกของเขาเป็นยังไงอัปเดตหน่อยซิความรู้สึกของเขาเว้งกว้างนะคะคนที่เลิกกันเนี่ยความรู้สึกของเขาโหยหาคุณอยากจะกลับมาหาคุณ อยากจะยื่น มิตรไมตรีหรือความสัมพันธ์ให้กับคุณเพราะ ตอนนี้เขาไม่มีคุณเขาอยู่ไม่ได้เลยอะเขารู้สึก สะอื้นหรือรู้สึกเครียดรู้สึกไม่สบายใจ เขาทำอะไรก็คิดแต่คุณแต่เขาก็เอาแหละเขาก็ดื้อเขาก็เหมือนแบบเป็นคนที่เจ้าชู้เงียบเป็นคนที่ตรงตอนอยู่ด้วยกันเขาก็ไม่ปฏิบัติอะไรกับคุณดีมากขนาดนั้นฉะนั้นความรักของคุณมันก็เลยกระท่อนกระแท่นมันก็เลยเป็นเส้นบางๆระหว่างความรู้สึกกับความรัก นะคะเขาเหมือนอยากกลับมาหาคุณอยากกลับมาดีกับคุณอยากกลับมาดิวอยากกลับมาใช้ชีวิตร่วมกับคุณคนที่ทะเลาะกันนะบอกไปแล้วนะเขาเหมือนแบบเขาทำผิดกับคุณไว้เยอะไว้มากเลยอะ นะคนคนนี้นะรู้สึกสำนึกผิดจังเลยอะทำไมเราต้องทำเขาถึงขนาดนี้ วินาทีนี้ตอนนี้เลยนะอัปเดตนะ รู้สึกไม่มีความสุขท้อแท้จิตใจเพราะอะไรเพราะเขาแบบเหมือนแบบ ทะเลาะกับคนร่วมงานทะเลาะกับ อาจจะไปทะเลาะกับคนรักใหม่ของเขาหรือแฟนใหม่ของเขาซึ่งคนคนนั้นก็ไม่ได้ รู้ใจเหมือนตัวคุณคุณจะรู้ทุกรายละเอียดทุกซอกทุกมุมของเขาในช่วงระยะเวลาที่ใช้ชีวิตร่วมกันมา แต่คนใหม่ของเขาอาจจะไม่ได้รู้ลึกรู้มากรู้จริงรู้จังเหมือนที่ตัวคุณรู้ก็ได้ฉะนั้นเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณจังเลยอ่ะเขาอยากจะ กอดคุณอีกสักครั้งหนึ่ง นะคะ คุณใจแข็งนะ แล้วคุณก็ได้บล็อกเขาไปแหละ นะ คุณได้มีการบล็อกกันเกิดขึ้นนะคุณเหมือนแบบคุณอยากปล่อยวางคุณอยากปล่อยเขาไป นะคะคุณน้อยใจเขามากช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาที่คุณอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาไม่ได้ให้ความสำคัญคุณเลยเนาะแต่ตอนนี้คุณใจแข็งแล้วคุณเหมือนแบบใช้ธรรมะเข้าข่มกับจิตใจคุณรักเขามากนะคนคนเนี้ยคุณรักเขามากคุณเจ็บมากคุณรักมากคุณเหมือนแบบ ในวินาทีที่ตอนที่อยู่ด้วยกันอ่ะคุณมีแต่เขาในหัวคุณก็มีแต่เขาใน safe zone นั้นนะมีแต่เขาเลยอ่ะ มีแต่เขาคนเดียวจริงๆนะคะในวินาทีนั้นเอาแหละฉะนั้นพอวินาทีนั้นเขามีแต่เขาคุณก็เสียสละคุณก็ให้คุณก็แบ่งปันแม้กระทั่งเงินทองเสียสละเวลาเสียสละอันมีค่าในการที่จะอยู่กับญาติพี่น้องพ่อแม่หรือเพื่อนฝูงคุณแต่เขาไม่ได้ตอบโจทย์คุณเลยอะนะคะฉะนั้นคุณกลับมารีโนเวทความคิดแล้วว่าสิ่งที่ฉันไม่ได้รับจากคุณอะฉันก็จะกลับมาเป็นคนใหม่แล้วก็จะกลับมารักตัวเองไม่ทำแล้วไม่เอาแล้วแต่ตัวเขาอะมันเหมือนแบบช่วงที่เลิกกับคุณไปช่วงที่ตัดจบความสัมพันธ์กับคุณไปอะมันเหมือนเขาไม่ได้มีความสุข ตอนนี้เขาไม่มีความสุข ไม่ว่าจะทำอะไรเขาก็เหม่อมองเหม่ออะไรเงี้ยเพราะว่าเขาอีโก้ เยอะ เป็นคนที่ตรงอีโก้ เป็นคนที่คิดว่าเขาจะต้องทำอะไรแล้วก็ประสบความสำเร็จจริง เขาว่าประสบความสำเร็จในด้านเรื่องการงานจริง แต่เรื่องความรักอ่ะ เขาเหมือนเด็กอ่ะ เขาเหมือนเบบีอ่ะ ซึ่งไม่ได้มีใครมาโอ๋ประคับประคบประหงมเขาขนาดนั้น เขาทิ้งคุณไปในช่วงที่คุณลำบาก คุณฝ่าฟันมาด้วยกันอ่ะ คุณเริ่มต้นจากศูนย์มาด้วยกัน นะคะ พอคุณมีเขาอยู่ พอคุณมั่งคั่ง พอคุณมีเขาอยู่กับคุณ พอคุณหมด เขาเดินจากคุณทันที เขาไปมีคนใหม่ แล้วสุดท้ายคน คือเขาไปมีคนใหม่ละ เขาก็คนนั้นก็ไม่ได้ตอบโจทย์ทางด้านเรื่องเงินกับเขา เพราะเขามีความโลภไง นะคะ ตอนนี้เขารู้สึกเครียดนะ เขารู้สึกท้อแท้นะ เขารู้สึกเครียดแล้วเขาก็รู้สึกท้อแท้นะ ในเนี่ย เห็นไหม เขากำลังใช้พลังงานบางอย่าง เขากำลังใช้ความคิด ต่างๆ ตอนนี้นะคะ ที่จะทำยังไงให้คุณแบบ ให้อภัยเขา หรือที่จะทำยังไงให้คุณรู้สึกว่า จะต้องดีกับเขาที่สุด หรือเลือกเขาอีกครั้งหนึ่ง เขาใช้ความพยายามมาก และแน่นอนค่ะ คุณก็ ตอนนี้คุณจอยแหละ คุณสบายใจแหละ อะไรแบบเนี้ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่สามีภรรยากันที่เลิกกันไป หรือไปมีมือที่สาม หรือตอนนี้เขากำลังแบบไม่ได้อยู่กับคุณอะตอนนี้นะ Queen of Cups ก็คือเขาหวนที่จะกลับมาหาคุณ เพราะเขาลืมกลิ่นกาย กลิ่นตัว ลืมความดี โดยเฉพาะความดีของคุณ โดยเฉพาะความเป็นธรรมชาติของคุณน่ะ เขาไม่เคยลืม ความดีที่ช่วยเหลือเขา คุณเบิกเงินเอาเงินที่คุณเหลืออาจจะเป็นเหลือก้อนสุดท้ายอย่างเงี้ยมาให้เขา เขาคิดถึงคุณนะ เขาอาจจะมีที่ไป หรือว่าเขาอาจจะทำอะไรอย่างเงี้ย ไม่ดีต่อคุณอย่างเงี้ย คุณรอเซอร์ไพรส์ใหญ่ได้เลย เร็วๆนี้เขาจะกลับมาหาคุณ คนที่เข้ามาดูไม่ต้องมาแล้ว <laughs> ไปแค่ไกลๆเลย ไปยาวๆเลย ไปแล้วไปเลย ไปแล้วไปรับ ไม่ต้องกลับมาอะไรอย่างเงี้ย มันก็ขึ้นอยู่ที่ดวงและบุญสัมพันธ์และที่การกระทำด้วย นะคะ ส่วนตัวอาจารย์คิดว่าคุณค่อนข้างใจแข็งกับเขาช่วงนี้นะ คือมันไม่ได้ใจแข็งธรรมดานะ อาจารย์ว่าใจแข็งมาก ใจแข็งมาก ไม่ยอมเปิดรับใครเข้ามาเลย เพราะคุณลืมเขาไม่ได้ เขากับคุณเป็นรักแรก เขากับคุณเป็นรักที่มันเป็นเหมือนแบบ คุณอาจจะไม่ได้สมหวังเรื่องความรักมาก็ได้ เขาอาจจะไม่ได้สมหวังเรื่องความรักมาแล้วมาเจอกันแล้วมาสปากัน นะคะ คนคนนี้ถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อจังเลย handsome จังเลย มีหนวดมีเขา นะคะ เป็นคนที่มองแล้วว้าว ดีจังเลย หล่อจังเลยนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบชอบหลงไหล คุณชอบคนสไตล์นี้สูงยาวเข่าดี นี่ไงนะคะ เป็นคนที่อยู่ในดวงใจคุณ เป็นคนที่คุณแบบ เอาละ ฉันจะต้องทำ เอาเป็นสามีฉันแล้ว หรือว่าเป็น ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่มีความละเอียด อ่อนโยน ดุดันก็ได้นะคะ แข็งแกร่ง เป็นภาวะการเป็นผู้นำ ไม่ย่อท้อ ไม่เอา ปัญหาและอุปสรรคมา The Star มันขึ้นคือตัวเขาคนนี้เป็นคนที่มันเหมือนแบบ The Star มีความหวังมีความฝันที่จะทำอะไรหลายๆอย่างความรู้สึกของเขาตอนนี้ที่มีแต่คุณเลยวินาทีนี้เลยก็คือคิดถึงโหยหารักชอบหลงในตัวคุณ คุณเขาเป็นทุกอย่างให้กันและกัน คุณกับเขาเป็นทุกอย่าง ให้กันและกัน คุณเจอเรื่องผิดหวังมาเขาเจอเรื่องผิดหวังมาแล้วมา spark กัน คุณอยากสร้างครอบครัว กับเขาเขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณ นะ ในกรณีคนที่เขากำลังคบกันตอนเนี้ยแฟนคุณหลงไหลในตัวคุณบอกไปแล้วนะส่วนคนที่กำลังทะเลาะกันสามีภรรยาคู่สามีหรือทะเลาะกันเนี่ยเขาจะกลับมาดีกับคุณกลับจะกลับมาง้อหรือจะกลับมา ดูแลคุณและลูกเนาะคนที่คบกันอยู่ตอนเนี้ยแฟนคุณเนี่ย เหมือนแบบ ถ้าวินาทีต่อนาทีในหัวใจเขาอะเต้นแรง คิดถึงคุณกลัวมีความหวาดกลัวเพราะคุณเป็นคนสวยเพราะคุณเป็นคนหุ่นดีเพราะคุณเป็นคน มี อะไรที่มันครบหมดทุกอย่างอะถ้าใครเขากลัวที่จะเสียคุณไปเขาว่าถ้าใครได้คุณไปอะก็ถือว่าโชคดีส่วนตัวเขาจะปฏิบัติกับคุณ 100% มันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นเขาอาจจะมีความเจ้าชู้เบาๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยแอบคุยบ้างอะไรบ้างแต่คุณก็รับในสภาพในสิ่งที่เขาเป็นได้เนาะ พลังงานของคุณและเขาอะนะคะดีจังเลยเนาะมาเช็คพลังงานของเขาหน่อยของคุณและเขาแน่นอนพลังงานของคุณอะ พลังงานของคุณอะมันโดดเด่นอยู่แล้วมันดีอยู่แล้วเป็นพลังงานที่ค่อนข้างแบบไม่เป็นไรฉันอยู่ได้ฉันไม่มีคุณฉันอยู่ได้ฉันไม่มีคุณฉันแบบ โอเคมันชัดเจนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นพลังงานของเขาอะ มันเหมือนแบบ มันก็ตรงใจกับคุณมันคลิกหรือมัน spark ตรงใจกับคุณอะ พลังของงานของเขาอะมันก็ถดถอยไปบ้างแต่เขาได้รับพลังงานจากคุณที่ดีๆเป็นพลังงานด้านบวกของคุณอะส่งต่อผ่านไป energy เขาก็เลยมีฮึดสู้ขึ้นมาหลายๆเรื่องที่เขาเจออยู่ตรงนี้ แฟนคุณอาจจะเจอปัญหาใน ที่ทำงาน โดนว่าโดนนินทาว่าร้ายอะไรเงี้ยอาจจะโปรเจกต์อาจที่โปรเจกต์ที่กำลังเนี่ยมันกำลังสะดุดมีเรื่องติดขัดถ้าคุณให้กำลังใจเขานะเขาจะมีแบบ เปอร์เซ็นต์ที่จะผ่านมันค่อนข้างสูงนะคะเพราะเขามีแรงบันดาลใจจากคุณคนที่เข้ามาฟังนะคะอาจจะตรงใจหรือไม่ตรงใจอันนี้เป็นพลังงานเรื่องความรักภาพรวมนะคะ ของคนที่กำลังคิดกำลังที่จะ spark กันอัปเดตความรู้สึกหน่อยก็บอกแล้วว่าคนที่จากคุณไปหรือไม่ดีกับคุณอะมาเดี๋ยวก็กลับมาไม่ต้องกลัวเขากลับมาแน่นอน เขากลับมาใช้ชีวิตร่วมกับคุณเขากลับมาดีกับคุณเขากลับมาดีกับคุณเขากลับมาเจอคุณนะคะโอเคเนาะอาจารย์ก็หวังว่า random นี้นะคะจะเป็น random ที่ทำให้ทุกคนยิ้มได้หรือก็ ทำให้คุณมีความสุขสนุกในการดูอย่าเครียดอย่าตึงเครียดคุณดู random ไปถ้าคุณเครียดมันก็จะไม่ตอบโจทย์ในชีวิตคุณ การดู random ต้องยิ้มนะคะยิ้มรับนะคะมันจะได้มีอะไรดีๆ มันจะได้เจอสิ่งดีๆ มันจะได้มีอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบยิ้มนะคะ บางคนดูแล้วเครียดเครียดมันไม่ใช่ อย่าไปจริงจังมันมาก มันก็คือ random มาค่ะคุณ เอาเฉพาะส่วนที่คุณมันตรงนะคะ ไม่ต้องจริงจัง อันนี้ไม่ใช่ภาพรวมของหนูเลยไม่รู้นี่นั่น ไม่ใช่คุณมันเป็น random <laughs> อย่าไปจริงจัง โอเคเนาะ อย่าไปจริงจัง เอาดูให้สนุกสนุกแล้วอย่าไปซีเรียสให้มันเพื่อความบันเทิงและแก้เหงา แล้วก็มันเป็นดวง ถ้าสมมติว่ามันตรงกับคุณอย่างเงี้ย เฮ้ยมันใช่นะ มันควรที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเป็นอยู่ยังไง ความรักของคุณและเขาอะอาจจะอยู่ในวังวนของมือที่3ด้วยก็ได้ แต่คุณต้องใช้สตินะ ถ้าคุณใช้สติคุณก็จะผ่านไป โดยที่มันเหมือนแบบมันไม่มีอะไรหรอก ใช้สติมันก็ดีขึ้นเนาะ เดี๋ยวเขาก็กลับมาเอง อย่างเงี้ย รักเขานะคะ ดูแลเขา ตอนนี้เขาต้องการกำลังใจที่จากคุณนั่นแหละ กำลังเฝ้าคอยคุณ อยากให้คุณไปง้อ แต่คุณก็เหมือนบอกฉันไม่อยากง้อ ฉันต้องการอิสระ ฉันต้องการอะไรที่มัน คือฉันอยากจะเจอเพื่อนฝูงแล้วอะ ฉันอยากจะอยู่กับเพื่อนฉันแล้ว ฉันไม่อยากที่จะมานั่งจับเจ้ามีความทุกข์แบบนี้แล้วนะคะ ตอนนี้คือตัวคุณ และอาจารย์ก็หวังว่าความรักของคุณอะมันจะไปได้ดีจากแรนดอมนี้นะ เพราะคุณมีพลังงานที่โดดเด่นแล้วก็เก่งกาจสามารถแล้วนะคะ นี่ไง คุณไม่ท้อหรอก เวลาคุณเจออะไรมาคุณก็ไม่ท้อ คุณไม่ถอย คุณไม่สนใจหรอกว่าความรักที่แย่ๆหรือพลังงานแย่ๆมันจะมากระทบกับตัวคุณได้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ ทุกคนที่ดูยันจบนะคะ ตรงใจกดไลค์กดแชร์ ไม่ตรงใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อาจารย์ก็สัญญาว่าอาจารย์จะทำ random ดีๆ แล้วมีประโยชน์และมีสาระแบบนี้ให้ทุกคนฟังนะคะ ดูแล้วยิ้มนะ ไม่ใช่ดูแล้วเครียด <laughs> วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ยิ้มยิ้มเข้าไว้ค่ะ ยิ้มยิ้มรับทรัพย์ ยิ้มยิ้มรับโชค ยิ้มยิ้มรับวันใหม่นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ทั้งประเทศไทย ทั้งต่างประเทศนะคะ ยินดีต้อนรับช่องดูดวงลูกหมู chanel นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ